ดูนกแก้ว
เซ่ เซ่
แก้วมี
Ini kecek bos eh. โอ้ มันต้องซอกแซกนะครับเนี่ย
มาไม่หาย
กิน มาแล้ว น่าจะเป็นก๋วยจั๊บนะครับเนี่ย คนเข้าคิวกันเต็มเลยนะเนี่ย ขนมจีนนะครับเนี่ย
ขนมจีนไหมคะ ดูก่อนได้นะคะ
3 แถม 1นะคะ
3 แถม 1เป็นเส้นสดใช่ไหมฮะ
ค่ะ เส้นสดค่ะ
เส้นสดคือทำสดๆใช่ไหมฮะ โอเค
ของกะยาปลาละค่ะ
แต่ฟังดูเส้นสดเป็นยังไง
เส้นสดเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับคือเขาเพิ่ง
สดจริงค่ะ ไม่ใส่สารกันบูด
ทำเสร็จใหม่ๆครับเนี่ย
ใช่ ใส่ทุกวัน
วันต่อวันนะครับ
บะหมี่
กี่คนกี่คน หม้อแกงครับเนี่ย
แดงไข่ แดงไข่
ทำสดๆจากเตาเลยนะครับเนี่ย วับโปสเตอร์นี่
ถาดละ25
ถาดละ25นะครับ เนี่ย หม้อแกงนะครับทำเสร็จ จากเตาเลย คนเยอะมาก
ไปดูคนนี้บี
ฮะ
ไปดูคนนี้
อะไร เยอะคน
ดูคนนี้บีเดินซ้ายมันทำอย่างนี้
จ่าชัก
Roti payah ชักชักชักมุงติ้วติ้วนะ ไม่มุงตัวนะ Untuk putar mana? Apa? Yang untuk tahu.
อันนี้เขาทำ โรตีนะ โรตีปาเย่
ไปเย่แต่ไปเย่ไม่มีมันแตกแล้วแตกแต่แถวเพชรบุรี
<laughs> โรตีปาเย่หรือว่าเขาเรียกว่าโรตีโอ่ง
ที่โอ่งใช่
เดี๋ยวให้พี่เขาทำ
ได้มาได้แต่นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วงานที่สายบุรี พรุ่งนี้ไปต่อที่ไอ้ปัตตานีบาซ่า
ปัตตานีวาซ่าต่อ
ไม่นักกิบะไม่รู้
4 5 6 7 1 วัน
โอ้หลายวันโอเค thank you แว
ได้
ไม่ใช่มัมมี่หนูไม่มา
มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่คนอึดอัดไม่ก็นี่ไม่ก็นี่ จะได้สักกี่ล้านเนี่ยเมมใกล้เต็มละ โอ้ตารางตา ของเล่น
ขนมญี่ปุ่น เป็นขนมญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่นบีมานม
เขา
หาย
ไปของนู้นไป
ร้อนจริงๆเลยจ้าคนละร้อนจริงๆเลยจ้า ร้อยเดียวลูกร้อยเดียวคนละหาดใหญ่ร้อนจริงๆเลยจ้า ร้อยเดียวลูกร้อยเดียวจ้าร้อนจริงๆ
เดียว Kalau nanti
โอ้มาก
คนเยอะ ชิ้น เท่าที่ได้ครับเพื่อน <laughs> คือ คนมันเยอะมาก
กินอันนี้ นี่5 บาทเท่าไหร่นี้ไม่รู้ แต่ไม่จะกินอันนี้
Boleh.
บอกไปเลยพี่
Nanti kena nanti jadi pamit lagi.
นี่นะนมแม่ ฮะ หมามีหายแล้วนะ
<laughs> หายอะไรวะ <laughs>
ที่ก็มี
มีหลายอย่าง นี่เขาทำอะไรอ่ะ Apa ni?
ว่าเต้าหูลู
Tanghulu อะไรเงี้ย
หูลู
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
จะคุกุ
อันนี้อะไร นี่หมึกย่างนะครับ
ไม่มีเบฟุกุด้วย
Mana?
มีเบฟุกุบี
Oh, ada buku ni ada.
มีสีเขียวด้วย
ลองดู มุมสูงบ้าง Banyak pekek. ลองดูมุมสูงบ้างว่าไง
จับบาร์บี้ด้วยสินะ จับบาร์บี้เหรอ
Banyak. มองไม่เห็นนะ หมาล่าหมาล่า
นี่บาร์บีคิว บาร์บีคิวบีบาร์บีคิว
Kak dua pun.
อาบีนี่เก๋บาร์บี
มาลาแม่มุกไปบอดเจ้าแม่
<laughs> Banyak. Ada apa?
Happy happy happy.
ที่มุมสูงกว่าคนเยอะ ตลาด
ก๋วยจั๊บ
นี่จะเป็นอะไรนี่ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยจั๊บกระเพาะปลานะครับ
จับ
ชิ้น
Tak ada lah.
Aduh. Lagi lebih ya.
ปลาหมึกยักษ์ นี่ปลาหมึกยักษ์100
ปลาหมึก
บาท
ย่าง
อันนี้ใหญ่สุดบีปลาหมึก100 บาท20 บาท80 บาท40 บาท 60 บาท100 บาท เฮ้ยนมบีหรือเปล่านี่
Dia jalan tu.
แล้วจะไปนมบีเหรอเนี่ย ไปดูการแสดงไหม
โอ้ย
การแสดง ของเลย
เดินไม่ได้ คนมันเยอะ ไอ้
ย้อนแหละแม่ก่อน
<laughs> Geno ada tanduk ini nih.
สุดท้าย
วันนี้มีเขานะฮะ
ไปดูนมบีไหม
วิ่งกลัว
เฮ้ยอันนั้นสเปรย์อันนี้มันคือสเปรย์นะ
เดี๋ยวมาดูนี่ขายอะไร
ไอ้พี่มันคือสเปรย์ด้วย อันนั้นมันคือสเปรย์นี่
ขาย
ผัดไทยรวมผสมได้สปาเกตตี้40 บาทนะ สปาเกตตี้ อยู่เก็บเก็บแต่ ไม่จับแบบนี้ล่ะจับแบบนี้
Ya tengok air ya. Pantai tangkap
ชาวสายบุรีนะฮะที่มาเที่ยวในงานฮาลาลฟู้ดเฟสของเรานะครับผมถือว่าเป็นรางวัลจากร้านซูชิเชฟบี้นะครับผมเราจะทำซูชิ ที่แล่ปลาแซลมอนกันสดๆบนเวทีนะครับผม
Pergi jauh.
ไปดูน้องบีม
Lebih เหรอ หมดแล้วครับเหลือแต่ก้านแล้วเนี่ย <laughs> Lebih เหรอ วันนี้ขายดิบขายดีมาก เรามากันค่ำแล้วนะของหลายอย่าง เริ่มหมด
40 คน นะครับ 40 45 คนอยู่45 คน
น้ำผึ้ง ไปดูน้องบีมต่อ
Bi mana dok mana?
น้องบีมดูนี่
Kalau kita mana dulu? Mana?
ซูชิบี
Mana? Mana no? Mana no Bi? ไปไหนเนี่ย
น้องบีมไม่มี
เดี๋ยวเราจบ คลิปเราน่าจะจบแล้วนะครับเพราะเมมใกล้เต็มไปดู จุดขายนะของงานนี้ครับ เขามาดูอะไรกันเนี่ย
จะดูด้วย
นี่ brand ambassador ของงานนะครับเนี่ย เขามากันแบบ
เรียบร้อยนะครับ
น้องบีม
ยืน
ส่วนใครที่44 คน ตกไป นะครับ44 คนนะครับ
น้องบีมนะฮะ <laughs> ใครๆก็มาหาน้องบีมกันนะครับสำหรับงานนี้
โอเค ต่อไปครับเราจะใส่ซอสมายองนะครับแล้วก็
ก็ครั้งแรกนะฮะที่เป็นที่รู้จักก็คือเป็น
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดของร้านซูชิเชฟบี้นะครับ
ของ Fish and Travel นะฮะที่เขาไปถ่าย ตอนที่เขาขายข้าวหลามอยู่ที่ งานแห่งหนึ่งนะฮะ
ซูชิกันเถอะพี่
ทีนี้ก็ดังระเบิดระเบ้อ <laughs> ใครๆก็อยากจะมารู้จักนะฮะเนี่ย
ขอดูคนทำซูชิ
<laughs> ใครจะถ่ายก็
วิธีกินนะครับผมเดี๋ยวหยิบกับมือได้เลยนะ หยิบกับมือได้เลยนะครับผม
โอเค แค่นี้ก่อน <laughs> มาเดินงานวันนี้นะฮะ ก็ ถ่ายลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่า คนมันเยอะนะครับเนี่ยดู อาจจะทิ้งท้ายด้วย บนเวทีนะครับเนี่ย
เด็กๆ
เขากำลังแสดง อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> น่าจะเป็นกา แสดงทำซูชินะฮะสดๆจากเชฟดี้ของเรา โอเคนะฮะก็วันนี้ขอปิด คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเมมเต็มแล้ว น่าเสียดายนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้านะฮะมีที่ไหน มีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมเอามานำเสนอให้กับพวกเราได้ดูกันโอเคนะวันนี้นี่ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันในตอนหน้านะครับ
โอเคเสร็จแล้วครับผม 44 ท่านนะครับผมอ่ะ เชิญครับ วันนี้ใครได้กินซูชิฟรีนะฮะ เอาไปเลย